โอ้โห คุณต้องฟังเรื่องนี้ให้จบ เพราะมันไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่คือเกมอำนาจระดับภูมิภาคที่สั่นทั้งอาเซียน สหรัฐกำลังมองกัมพูชาเป็นเดิมพันใหม่ ที่อาจเปลี่ยนแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ทั้งอ่าวไทยและทะเลจีนใต้แบบหักมุม แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แม้ฮุนมาเน่จะเปิดหน้าเข้าหาวอชิงตันแบบเต็มตัว แต่ว่าเงาของฮุนเซนยังคุมเกมอยู่ทุกจังหวะ จีนก็ยังจับตาแบบหายใจรดต้นคอ ขณะที่อเมริกาก็ลังเลว่าควรก้าวต่อหรือควรถอย โอ้ย เกมนี้มันซับซ้อนกว่าที่คุณคิดมาก แต่ถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะเข้าใจว่าทำไมกัมพูชาถึงกลายเป็นตัวแปรที่อเมริกากลัวพลาด และจีนก็กลัวเสีย นี่แหละครับ หมากสำคัญที่กำลังจะกำหนดอนาคตของภูมิภาคทั้งภูมิภาค และคุณจะได้เห็นความจริงทั้งหมดในคลิปนี้ ฟังให้จบครับ แล้วคุณจะมองเกมนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สัญญาณจากกัวลาลัมเปอร์มันดังขึ้น ดังแบบที่ทำให้คนทำงานด้านความมั่นคงต้องหันหลังกลับมามองทันที เพราะในรอบเกือบ 10 ปี สหรัฐอเมริกายังไม่เคยขยับเข้าหากัมพูชาแบบชัดเจนเท่านี้มาก่อน และคราวนี้มันไม่ใช่การทูตแบบหวาน แต่เป็นการวางหมุดยุทธศาสตร์เหมือนกำลังเตรียมตั้งฐานเกมใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลองคิดตามนะครับ ภายใต้ทรัมป์สมัยที่ 2 วอชิงตันตัดสินใจลดภาษีสินค้าจากกัมพูชาจาก 49% เหลือ 19% การลดระดับนี้มันแรงจนตลาดส่งออกกัมพูชาต้องหันมามองทันที ถัดมารูบิโอประกาศยกเลิกการขายอาวุธ เปิดเส้นทางความร่วมมือด้านความมั่นคงที่ถูกปิดมานานหลายปี และที่ทำให้หลายฝ่ายรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ธรรมดาคือ การฟื้นโครงการฝึกร่วม Angkor Sentinel ซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ทางทหารที่พังทลายไปหลังปี 2017 ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่เดือน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับ และวอชิงตันก็ไม่พยายามซ่อนความตั้งใจอะไรเลย เพราะสหรัฐยังส่งเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษไปเปิดโต๊ะคุยเรื่องการสืบสวนสแกมออนไลน์ที่ระบาดหนักจนลุกลามไปทั้งภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเจอเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในยุคเรา การที่อเมริกาตัดสินใจก้าวเข้ามาแบบนี้ แปลว่าเขาต้องการที่ยืนใหม่ในแผนที่ความมั่นคงแห่งภูมิภาค คำถามคือทำไมต้องเป็นกัมพูชา กัมพูชาไม่ได้เป็นชาติที่มีเศรษฐกิจใหญ่ ไม่ใช่กองทัพขนาดมหึมา ไม่ใช่มหาอำนาจด้านเทคโนโลยี แต่ประเทศนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ถ้าคุณเปิดแผนที่ดู คุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมทุกประเทศมหาอำนาจถึงไม่เคยปล่อยตาไปจากมันเลย เพราะด้านหนึ่งคือตำแหน่งท้ายอ่าวไทย อีกด้านคือตัวเชื่อมการเคลื่อนกำลังสู่ทะเลจีนใต้ และอีกด้านคือรอยต่อบนเส้นทางตอนล่างของเอเชีย ที่จีนกำลังใช้สร้างอิทธิพลผ่านโครงการ Belt and Road นี่แหละครับหัวใจของเรื่อง ตอนนี้ในพนมเปญมีนายกรัฐมนตรีรุ่นใหม่ ชื่อฮุนมาเนตชายอายุ 47 ปีที่เติบโตทางความคิดในวัฒนธรรมแบบทหารอเมริกัน เพราะจบจากเวสต์พอยต์เขาเป็นผู้นำกัมพูชาที่เปิดหน้าเข้าหาสหรัฐมากที่สุดในรอบ 15 ปี ลองคิดตามนะครับ มันเหมือนสหรัฐกำลังมองเห็นโอกาสใหม่หลังจากติดอยู่ในทางตันกับรัฐบาลเดิมมานาน และกำลังรอจังหวะทดสอบว่ากัมพูชารุ่นใหม่จะเลือกเดินไปทางไหน แต่ปัญหาใหญ่คืออำนาจในประเทศนี้ไม่ใช่ของมาเนตคนเดียวเลย ทุกสำนักที่วิเคราะห์แบบลึกไม่ว่าจะเป็น Nikkei Asia Brookings หรือ ISEAS ต่างพูดตรงกันว่าโครงสร้างอำนาจที่แท้จริงยังอยู่กับฮุนเซนพ่อของเขา และชายคนนี้คือเสาหลักของอิทธิพลจีนบนดินแดนกัมพูชาตลอด 20 ปีที่ผ่านมา นี่คือจุดที่ทำให้วอชิงตันต้องลังเล สหรัฐอาจมองว่ามาเนตคือโอกาส แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าใต้เงาเสานั้นยังมีไพ่ของจีนซ่อนอยู่เต็มมือ กัมพูชามีหนี้จีนมากกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ โครงการ BRI หลายแห่งล่าช้า หยุดชะงัก หรือเปลี่ยนสัญญาแบบข้างเดียว สนามบินซีฮานุวิล การพัฒนา Ream Naval Base ถนนเชื่อมเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทั้งหมดกำลังเผชิญแรงกดดันด้านหนี้ จีนถือความเสี่ยง แต่จีนก็ถือคอด้วย นี่คือเหตุผลที่สหรัฐต้องคิดให้หนัก และนี่คือเหตุผลที่คำถามหนึ่งยังคงก้องอยู่ในวอชิงตัน กัมพูชาพร้อมจะเดินออกจากเงาจีนจริงหรือไม่ หรือทั้งหมดนี้คือการเล่นสองหน้าเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ลองมองภาพช้าจะเห็นว่าสิ่งที่อเมริกาทำตอนนี้เหมือนการโยนเหยื่อทดสอบ ลดภาษี ฟื้นทหาร เปิดคดีสแกม กดดันเครือข่ายอิทธิพลของฮุนเซนบางกลุ่ม ทั้งหมดนี้คือดูว่าใครขยับ ใครนิ่ง และใครเป็นคนมีอำนาจจริง และถึงตรงนี้เราต้องถามคำถามสำคัญที่สุดของตอนแรก กัมพูชากำลังเปิดประตูใหม่หรือกำลังต้อนอเมริกาให้เดินเข้ามาในเขาวงกตที่จีนสร้างไว้ นั่นแหละครับคือจุดเริ่มของเกมที่ซับซ้อนกว่าที่คนทั่วไปคิดมาก เพราะทุกครั้งที่วอชิงตันขยับ จีนก็รู้ทัน และทุกครั้งที่มาเน่ยิ้มให้สหรัฐ พ่อของเขาก็ส่งสัญญาณกลับไปหาปักกิ่งเพื่อรักษาสมดุลอำนาจภายในประเทศ นี่คือสถานการณ์ที่ต้องจับตาแบบไม่กระพริบตา และนี่คือช่วงเวลาที่ทั้งสองมหาอำนาจกำลังวัดกันว่า ใครจะคุมพื้นที่เล็กๆแถบพนมเปญได้ก่อน เพราะพื้นที่เล็กๆนี้กำลังผูกอนาคตของอ่าวไทย ทะเลจีนใต้ และแผงยุทธศาสตร์อาเซียนทั้งหมดเข้าด้วยกัน และเรื่องยังไม่จบเท่านี้ครับ เพราะคำถามที่สำคัญที่สุด คำถามที่วอชิงตันตอบไม่ได้จนถึงตอนนี้กำลังรออยู่ในตอนต่อไป กัมพูชาของฮุนมาเนตเป็นโอกาสใหม่จริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาใต้เงาของฮุนเซน แล้วพบกันในตอนที่ 2 ครับ
ตอนที่ 1 เราวางภาพใหญ่ของเกมอเมริกาและกัมพูชาไว้บนโต๊ะแล้ว แต่ในตอนที่ 2 นี้ เราจะพาคุณลงไปในเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้น เรื่องที่ทำให้วอชิงตันแม้จะเห็นโอกาสอยู่ตรงหน้า แต่ก็ยังต้องชะงักทุกครั้งที่คิดจะเดินเข้าไปเต็มตัว และเรื่องนั้นก็คือ โครงสร้างอำนาจที่แท้จริงของกัมพูชา โครงสร้างที่ถูกขึงไว้ด้วยรากเหง้าทางการเมือง เครือข่ายครอบครัว กลุ่มทุน และอิทธิพลจีนที่ฝังลึกยาวนานเกินกว่ามาเน็ตจะสลัดออกด้วยคำว่า ผู้นำรุ่นใหม่ ลองนึกภาพผู้นำที่โลกภายนอกมองเป็นความหวังใหม่ ฮุนมาเน็ต ชายวัย 47 ปี ที่ผ่านโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสถาบันที่สร้างผู้นำทางการทหารที่มีความคิดแบบอเมริกันที่สุดในโลก เขาคิดเป็นระบบ เขามีวินัย เขาเข้าใจวิธีคิดของวอชิงตัน เขาพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับที่สื่ออเมริกันฟังแล้วรู้สึกเชื่อมโยงได้ นั่นแหละครับ ภาพนี้ทำให้หลายฝ่ายรู้สึกว่าการขึ้นสู่อำนาจของเขาอาจเป็นสัญญาณของการปรับทิศทางใหม่ในพนมเปญ แต่ปัญหาคือกัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่เปลี่ยนทิศทางง่ายๆเลย เพราะในประเทศนี้อำนาจถูกผูกไว้กับบุคคลหนึ่งมานานกว่า2 ทศวรรษ และบุคคลนั้นก็ยังไม่ถอยจากฉากหลังของการเมืองแม้แต่นิดเดียว ฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีที่ครองอำนาจยาวนาน จนเกิดคำว่า ระบบฮุนเซน ในการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชายคนนี้ไม่ใช่แค่ผู้นำ แต่เป็นเสาหลักของเครือข่ายธุรกิจ การเมือง ความมั่นคง และสัมพันธ์กับจีนที่แน่นหนาจนยากที่ใครจะรื้อทิ้งได้ ลองคิดตามนะครับว่าเมื่อมาเน็ตขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เขาไม่ได้ขึ้นพร้อมอำนาจเต็มมือเหมือนผู้นำรุ่นใหม่ในประเทศประชาธิปไตย เขาขึ้นมาพร้อมเงาที่ใหญ่กว่าตัวเองหลายเท่า และเงานั้นคือพ่อของเขาเอง เงาที่กำหนดทิศทาง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และขอบเขตที่เขาจะก้าวเดินได้มากหรือน้อยในทุกนโยบาย อเมริกามองเห็นเรื่องนี้อย่างชัดเจน วอชิงตันโพสต์และนิกเคอีเอเชียย้ำอยู่บ่อยครั้งว่าความหวังต่อมาเน็ตต้องแยกออกจากความจริงของอำนาจในกัมพูชา เพราะในขณะที่เขาพยายามส่งสัญญาณเปิดหน้าเข้าหาตะวันตก โครงสร้างรัฐของกัมพูชายังผูกกับจีนในระดับที่เรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงทางยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางการเมือง สิ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคือหนี้จีนกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ที่กัมพูชาติดอยู่ โครงการ Belt and Road ที่ล่าช้า หยุดสร้าง หรือค้างคาทั้งสนามบินสีหนุวิล ถนนเชื่อมท่าเรือ และที่สำคัญที่สุดคือ Ream Naval Base ฐานทัพที่ถูกจับตาว่าอาจถูกใช้เป็นที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ของจีนในอนาคต การผูกมัดระดับนี้ไม่ใช่เรื่องที่มาเน็ตจะปลดออกได้เพียงเพราะต้องการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ประเทศ และไม่ใช่แค่เศรษฐกิจเท่านั้นที่ผูกกับจีน การเมืองและธุรกิจระดับสูงของกัมพูชา ก็ผูกกับกลุ่มทุนที่สนับสนุนฮุนเซนมาตลอด2 ทศวรรษ หลายกลุ่มคือพันธมิตรที่สหรัฐยังคงคว่ำบาตรอยู่ ส่วนหนึ่งก็เพราะถูกมองเป็นกลไกสำคัญที่เชื่อมกัมพูชาเข้ากับผลประโยชน์ของปักกิ่ง การที่สหรัฐยังแบนมหาเศรษฐีสายฮุนเซนอีกหลายราย แม้นายกที่พยายามเปิดสัมพันธ์ใหม่ นั่นคือสัญญาณว่าความระแวงยังคงอยู่เต็มร้อย นี่จึงเป็นสถานการณ์ที่มาเน็ตกำลังติดอยู่ตรงกลางอย่างแท้จริง เขาต้องการสร้างจุดยืนของตัวเอง แต่ในทุกก้าวที่เดิน เขาต้องมองกลับไปว่าเครือข่ายของพ่อจะสะท้อนแรงต้านหรือแรงสนับสนุนอย่างไร สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ เขาต้องทำทั้งหมดนี้ในขณะที่สหรัฐและจีนกำลังจับตาเขาเหมือนเป็นชิ้นหมากที่อาจเปลี่ยนเกมบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ได้ทันทีที่ขยับผิดจังหวะ สหรัฐมองเห็นด้านสว่างของมาเน็ต เขาเป็นผู้นำที่มีภาพลักษณ์เป็นสากล มีรากฐานบางส่วนเชื่อมกับโลกตะวันตก และพูดภาษาแบบนักวิเคราะห์ความมั่นคงของวอชิงตันเข้าใจได้ แต่สิ่งที่สหรัฐยังไม่แน่ใจคือ เขาเป็นนักปฏิรูปจริง หรือเป็นเพียงใบหน้าใหม่ของระบบเก่า ระบบที่พ่อของเขานั่งคุมอย่างแน่นหนามากว่า 20 ปี และถ้าเรามองลงไปลึกกว่านั้น จะเห็นคำถามที่สำคัญยิ่งกว่า กัมพูชาจะมีทางเลือกใหม่จริงหรือไม่ ถ้าโครงสร้างทุกชั้นยังเอนไปทางจีนแบบเกือบถอนตัวไม่ได้ เศรษฐกิจขึ้นกับจีน สังคมธุรกิจขึ้นกับจีน โครงการโครงสร้างพื้นฐานขึ้นกับจีน กองทัพก็มีประวัติความร่วมมือกับจีนยาวนานกว่าสหรัฐหลายเท่า นี่แหละครับคือแรงกดดันที่มาเนตต้องเจอทุกวัน เขาต้องสร้างสมดุลระหว่างการเป็นผู้นำของยุคใหม่ และการรักษาเสถียรภาพของระบบเดิม เขาต้องเปิดหน้าหาอเมริกา โดยไม่ทำให้จีนไม่พอใจ และเขาต้องรักษาพลังของตัวเอง โดยไม่แตะต้องผลประโยชน์ของเครือข่ายพ่อมากเกินไป มันคือการเดินเชือกที่เหนื่อยที่สุดในอาเซียนตอนนี้ และมันคือเส้นทางที่ถ้าเดินพลาดเพียงก้าวเดียว ผลลัพธ์จะสะเทือนตั้งแต่พนมเปญไปถึงวอชิงตันและปักกิ่งในเวลาเดียวกัน คำถามคือ สหรัฐจะเชื่อว่าผู้นำคนนี้จะกล้าเดินออกจากเงาของพ่อจริงหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วมาเน็ตอาจเป็นเพียงภาพที่ทำให้วอชิงตันรู้สึกว่ากัมพูชากำลังเปลี่ยน แต่ความจริงคือโครงสร้างเดิมกำลังใช้เขาเป็นเกราะชั้นนอกเพื่อเจรจากับอเมริกาได้ง่ายขึ้น นี่คือสิ่งที่หลายฝ่ายในวอชิงตันเริ่มตั้งคำถาม และนี่คือใจกลางของตอนที่2เพราะถ้าสหรัฐมองภาพผิดตั้งแต่แรก เดิมพันทั้งหมดก็อาจพังลงได้ในพริบตาเดียวครับ ตอนต่อไปเราจะเจาะลึกว่าสหรัฐตั้งการอะไรจริงๆจากกัมพูชา และกำลังวัดอะไรจากผู้นำรุ่นใหม่คนนี้ แล้วพบกันในตอนที่3ครับ
ในตอนที่ 2 เราเห็นภาพชัดแล้วว่าฮุนมาเน็ตไม่ได้เดินอยู่บนถนนโล่งๆ เขาเดินอยู่บนเชือกเส้นเดียวที่ขึงระหว่างเงาของพ่อกับแรงดึงของมหาอำนาจ และเชือกเส้นนั้นถูกลมแห่งภูมิรัฐศาสตร์พัดแรงกว่าทุกช่วงเวลาของกัมพูชาในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา แต่เรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือสหรัฐเองก็ไม่ได้เข้าหากัมพูชาเพียงเพราะต้องการสร้างความสัมพันธ์ใหม่อย่างผิวเผิน โลกการเมืองระดับนี้ไม่มีคำว่ามิตรถ้าไม่ผูกกับผลประโยชน์ ดังนั้นตอนที่ 3 นี้เราจะพาคุณไปดูว่าสหรัฐต้องการอะไรกันแน่จากกัมพูชา ต้องการอะไรจากผู้นำรุ่นใหม่ และต้องการอะไรจากการเปิดเกมในภูมิภาคอาเซียนแบบที่ไม่มีสัญญาณถอยหลัง ลองเริ่มจากคำถามที่หลายคนมักตอบง่ายเกินไป อเมริกาอยากดึงกัมพูชาออกจากจีนใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่ แต่ไม่ทั้งหมด เพราะสิ่งที่วอชิงตันต้องการจริงๆ มันซับซ้อนและใหญ่กว่านั้นมาก ลองคิดตามนะครับ ถ้าคุณเป็นสหรัฐที่กำลังเผชิญจีนในทะเลจีนใต้ ในช่องแคบไต้หวัน และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณจะต้องการอะไร คุณต้องการพื้นที่ที่สามารถขยายอิทธิพลได้ โดยไม่ต้องใช้ต้นทุนสูง และคุณต้องการพันธมิตรที่สามารถสร้างแรงคานกับจีนได้ โดยที่สหรัฐไม่จำเป็นต้องลงแรงโดยตรงทุกครั้ง กัมพูชาคือหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์นี้ทั้งหมด อย่างแรก กัมพูชาคือหมุดค้ำจีนในอาเซียนประเทศหนึ่งที่หากดึงได้จะทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนทันที เพราะอาเซียนไม่ใช่ภูมิภาคที่มหาอำนาจจะปล่อยให้จีนผูกขาดได้ง่ายๆ และสหรัฐเองก็รู้ดีว่าเวียดนามกับสิงคโปร์ช่วยถ่วงจีนได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่พอที่จะสร้างแรงดันด้านภูมิยุทธศาสตร์เต็มรูปแบบ กัมพูชาจึงกลายเป็นเป้าหมายต่อไป ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจใหญ่ ไม่ใช่เพราะกำลังทหาร แต่เพราะที่ตั้งของมันสามารถทำให้จีนต้องหันกลับมาถามตัวเองว่าอิทธิพลของตนกำลังถูกเจาะจากแนวหลังหรือไม่ อย่างที่ 2 ฐานทัพเรือเรียมคือหัวใจสำคัญที่สุดของเกมนี้สหรัฐรู้ดีว่าจีนพยายามยึดพื้นที่นั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับเรือรบในอนาคต และถ้าจีนได้พื้นที่นี้จริง เส้นทางทางทหารในอ่าวไทย จะกลายเป็นสนามที่จีนมีสิทธิ์เดินหมากมากขึ้น นี่คือสิ่งที่วอชิงตันยอมไม่ได้ การที่สหรัฐเริ่มฟื้นความร่วมมือด้านความมั่นคง และส่งสัญญาณว่าอาจตั้งหน่วยตรวจสอบการก่ออาชญากรรมข้ามชาติร่วมกับกัมพูชา ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างภาพทางการทูต แต่มันคือการวัดว่าพนมเปญพร้อมจะเปิดพื้นที่ให้สหรัฐเข้าไปแทรกเล็กน้อยหรือไม่ เพราะถ้ากัมพูชาเปิดแม้เพียงหนึ่งจุด นั่นหมายความว่าจีนต้องเจอกับแรงดันใหม่ในพื้นที่ที่คิดว่าควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ อย่างที่ 3 สหรัฐต้องการเส้นทางในการแก้ปัญหาสแกมออนไลน์ในเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เครือข่ายนี้ทำเงินมหาศาล มีอิทธิพลทางกฎหมาย กึ่งทหาร และการเมืองในหลายพื้นที่ ตั้งแต่กัมพูชา เมียนมา ลาว ไปจนถึงฟิลิปปินส์ การที่อเมริกาเปิดโต๊ะคุยตรงกับรัฐบาลมาเน็ตไม่ใช่เพราะต้องการช่วยประชาชนในภูมิภาคอย่างเดียว แต่เพราะสหรัฐต้องการเข้าถึงข้อมูลเครือข่ายของอาชญากรรมข้ามชาติ ที่เชื่อมโยงกับการฟอกเงิน การค้ามนุษย์ และกระแสเงินผิดกฎหมายที่อาจไหลเข้าสู่ระบบการเงินโลก และอย่าลืมนะครับ การควบคุมข้อมูลระดับนี้คือขุมพลังของศตวรรษใหม่ ประเทศที่ควบคุมข้อมูลได้มากกว่า คือประเทศที่มีความได้เปรียบในการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งหมดนี้นำไปสู่เหตุผลข้อสุดท้ายที่สหรัฐต้องการจากกัมพูชา สหรัฐต้องการผู้นำที่สามารถ balance สนธิทางการเมือง และพร้อมจะเปิดพื้นที่ให้สหรัฐเข้ามาแบบไม่สร้างความแตกแยกในอาเซียน ลองคิดให้ลึกอีกสักนิดนะครับ ถ้ากัมพูชากลับมาอยู่ในวงโคจรของสหรัฐแม้เพียงครึ่งเดียว และคุณคิดว่าการประชุมอาเซียนจะเปลี่ยนไปไหม คุณคิดว่าท่าทีของอาเซียนต่อทะเลจีนใต้จะเปลี่ยนไปไหม คุณคิดว่าจีนจะยอมปล่อยอิทธิพลในภูมิภาคให้สหรัฐเข้ามาแทรกแบบง่ายๆหรือไม่ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้ว และนี่คือเกมที่วอชิงตันกำลังเล่นอยู่ เกมที่ต้องการผลลัพธ์ในระยะยาว เกมที่ต้องการวัดผู้นำรุ่นใหม่ และเกมที่กำลังทดสอบว่ามาเน็ตพร้อมเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ หรือกำลังใช้สหรัฐเป็นเครื่องมือเจรจากับจีนเท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจคือสหรัฐไม่ได้รีบ สหรัฐกำลังทดสอบทีละขั้น ลดภาษี ปลดแบนอาวุธ ฟื้นทหาร คุยสแกม จับตาเรียม และดูว่ามาเน็ตจะตอบสนองแบบไหน เพราะสิ่งที่วอชิงตันต้องรู้ก่อนจะเดินลึกไปกว่านี้คือคำถามเดียวที่ใหญ่กว่าคำถามอื่นทั้งหมด กัมพูชาจะเป็นพันธมิตรจริง หรือจะกลับไปสู่ระบบเดิมทันทีที่จีนส่งสัญญาณ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมสหรัฐต้องการกัมพูชา ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมพนมเปญจึงมีค่ามากกว่าที่คนทั่วไปคิด และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมเกมนี้ถึงถูกจับตามองจากทุกมุมของอาเซียน ตอนต่อไปคือบทสรุปเดิมพันครั้งใหญ่ของวอชิงตัน สหรัฐควรเดินต่อ หรือควรถอย และถ้าพลาด มหาอำนาจไหนจะเป็นฝ่ายคุมกระดานในท้ายที่สุด แล้วพบกันในตอนที่ 4 ครับ
ถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราเดินทางมาถึงจุดที่ต้องถามคำถามใหญ่ที่สุด คำถามที่ทั้งวอชิงตัน ปักกิ่ง และพนมเปญเองก็ยังไม่กล้าตอบเต็มเสียง สหรัฐควรเดิมพันกับกัมพูชาจริงหรือไม่ และถ้าจะเดิมพันต้องยอมเสี่ยงแค่ไหน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่อาจเปลี่ยนกระดานทั้งเอเชียในทศวรรษนี้ ตลอด 3 ตอนที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าสหรัฐกำลังขยับหมากทีละขั้น ลดภาษี ฟื้นการฝึกร่วม เปิดความร่วมมือด้านสแคมออนไลน์ และยกเลิกแบนอาวุธ แต่ทุกการขยับนั้นคือการทดสอบ ทดสอบว่ากัมพูชาจะเปิดใจจริง หรือแค่เปิดประตูให้ลมโชยเข้ามา แล้วปิดกลับทันที การเปิดประตูไม่ใช่ปัญหา แต่การยืนอยู่ที่ประตูต่างหากที่บอกว่าอีกฝ่ายตั้งใจจริงหรือไม่ ลองคิดตามนะครับ สิ่งที่สหรัฐกำลังเผชิญคือความไม่แน่นอนระดับสูงสุด มาเน็ตคือผู้นำที่พร้อมเปิดพื้นที่ แต่หลังเขายังมีเงาของฮุนเซน เสาหลักของเครือข่ายที่สหรัฐไม่สามารถตีความได้ชัดว่าต้องการอะไรในระยะยาว ความสัมพันธ์กับจีนของกัมพูชาไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนบ้าน แต่มันคือความผูกพันเชิงโครงสร้าง เศรษฐกิจ ทุน การเมือง และโครงการมหาศาลที่จีนลงทุนไว้เต็มแผ่นดิน ดังนั้นการที่สหรัฐจะเดินหน้าอย่างเต็มรูปแบบ เท่ากับต้องตอบคำถามว่าจะยอมรับความเสี่ยงที่สูงขนาดไหน และจะทำอย่างไรถ้าการเดิมพันนี้กลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ ลองเริ่มมองจากความเสี่ยงที่แท้จริงก่อน ความเสี่ยงแรกคือ Ream Naval Base ถ้าสหรัฐเดินหมากผิดจังหวะ และจีนได้สิทธิ์ใช้งานพื้นที่นี้เต็มรูปแบบในอนาคต ภูมิรัฐศาสตร์ของอ่าวไทยจะเปลี่ยนทันที ทุกการเคลื่อนของทัพเรือในภูมิภาคจะมีสายตามองมาจากจุดยุทธศาสตร์แห่งนี้ และมันจะทำให้อเมริกาต้องยอมถอยพื้นที่ทางทะเลส่วนหนึ่งให้จีนแบบไม่มีข้อโต้แย้ง ความเสี่ยงที่ 2 คือเศรษฐกิจของกัมพูชา ถ้าปักกิ่งตัดสินใจใช้แรงกดดันทางการเงิน หรือยกเลิกการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานบางส่วน พนมเปญจะเจอความผันผวนแบบที่มาเน็ตอาจรับมือไม่ไหว และผลสะเทือนนั้นจะกลับมาหาสหรัฐทันที ถ้าสหรัฐทุ่มเดิมพันไปแล้ว โดยไม่เตรียมทางออกรองรับ ความเสี่ยงที่ 3 คือโครงสร้างอำนาจภายในประเทศ หลายคนอาจมองว่ามาเน็ตคือผู้นำยุคใหม่ แต่ในความเป็นจริงเขาไม่ได้ควบคุมทุกกลไกในประเทศแบบเบ็ดเสร็จ เครือข่ายธุรกิจ การเมือง และความมั่นคงที่ใกล้ชิดกับฮุนเซน ยังคงเป็นกลุ่มที่สหรัฐไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพร้อมสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง หรือพร้อมจะต้านในวันที่จีนส่งสัญญาณเพียงคำเดียว แต่ในเกมของมหาอำนาจไม่มีการเดินหมากที่ไม่มีความเสี่ยง ทุกหมากคือการคำนวณต้นทุน และทุกผลลัพธ์คือการชนะหรือแพ้แบบไม่แบ่งครึ่ง สหรัฐเองก็รู้ดีว่าถ้าไม่ขยับตอนนี้ โอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทางกัมพูชาจะหายไปอีกหลายปี อาจจะยาวจนจีนผูกอิทธิพลกับประเทศนี้แบบถอนออกได้ยากกว่าเดิมยิ่งกว่าเดิม นั่นคือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญหลายสถาบัน ทั้ง Brookings CSIS และ ESAS พูดคล้ายกันว่าสหรัฐอาจไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดิมพัน ไม่ใช่เพราะโอกาสมันสูง แต่เพราะความจำเป็นทางยุทธศาสตร์มันบังคับให้ต้องเสี่ยง ถ้าสหรัฐเดิมพันและชนะแม้เพียงครึ่งเดียว มาเน็ตจะกลายเป็นผู้นำกัมพูชาที่สร้างสมดุลมหาอำนาจ แบบที่โลกไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น พนมเปญจะเริ่มขยับออกจากการเป็นดาบริวารของจีน และอาเซียนจะมีอีกหนึ่งสมาชิกที่พร้อมพูดด้วยเสียงของตัวเอง บนเวทีอินโดแปซิฟิก โลกตะวันตกจะได้ที่ยืนใหม่ในภูมิภาคนี้ แบบที่ไม่ต้องใช้กำลังทหาร แต่ใช้การสร้างความร่วมมือระยะยาวแทน แต่ถ้าสหรัฐเดิมพันและแพ้ ผลลัพธ์จะชัดเจนทันที กัมพูชาจะกลับเข้าสู่อ้อมแขนของจีนอย่างแน่นหนากว่าเดิม รัฐบาลมาเน็ตอาจถูกตีความว่าเป็นเพียงเครื่องมือสร้างภาพของระบบเดิม และสหรัฐจะต้องถอยกลับไปเริ่มเกมใหม่ในภูมิภาค โดยไม่มีพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เคยหวังว่าจะใช้เป็นจุดขานอำนาจของทะเลจีนใต้จากด้านหลัง ลองถามตัวเองตอนนี้ว่าสหรัฐพร้อมจะเสี่ยงแค่ไหน ถ้าคุณเป็นวอชิงตัน คุณจะเดินหน้าเต็มที่หรือว่าจะถอย แล้วปล่อยให้กัมพูชาถูกจีนผูกไว้จนแทบไม่มีช่องให้แทรกอีกต่อไป นี่คือคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ในตอนนี้ เพราะเกมนี้ยังเดินไม่ถึงหมากสุดท้าย มาเน็ตยังไม่แสดงมือทั้งหมด ฮุนเซนยังอยู่ในฉากหลัง จีนยังส่งสัญญาณแบบกดดันและประคองไปพร้อมกัน และสหรัฐยังรอดูว่าประตูที่เปิดอยู่ตรงหน้าควรเดินเข้าไปจริง หรือควรยืนรออีกสักนิด สิ่งหนึ่งที่ชัดที่สุดคือ กัมพูชากำลังกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกจับตาหนักที่สุดในอาเซียน เพราะถ้าเดิมพันนี้สำเร็จ กระดานอำนาจจะเปลี่ยน แต่ถ้ามันล้มเหลว มหาอำนาจจะต้องปรับเกมใหม่ทั้งหมด